เข้าทางไหนวะลืมแล้ว
ต้องลงข้างไหน
ลืม
ลืมหาทางเข้าไม่เจอ
นี่เข้าทางนี้
เอาไปดิ จานแรก
มาแล้วอ่ะ
คือ
ข้าวไข่คนกรุง
ว้าว โอ้ยเยอะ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 ไปเปล่า ของโปรดว่างั้น โอ้โห โอ้โห
อืม
อือหือ เนี่ย เป็นไงฮะ
อร่อย
เมนูต่อไปคืออะไรเมนูต่อไปหมูคั่วกลิ้ง
อืม
โอ้ยดูพริกใช่ป่ะ เป็นไงครับ
ถึง
ถึงนี่คืออะไร
เครื่อง นี่ทำได้ทำจัดจ้านนะ
จัดจ้าน มีความเขียวไหม
เฮ้ยอร่อยมันเหมือนกิน อะไรนะ นมเปรี้ยวรสผักผลไม้รวมอ่ะ
แต่มีกลิ่นกาแฟ
เหลือแค่นี้
เมื่อกี้เผ็ดจากอะไรพริกขั่วเกลือ เผ็ดมากแซ่บมาก
เผ็ดมาก ฟักทอง หรือเปล่าวะ ไอ้ฟักทองอันนี้ ไม่รู้ฝอยทองผักชี เผือก จก
มันม่วง
เออมันม่วง
ข้าวโพด จริต จริตมาเต็ม แต่เดี๋ยวจะว้าไปนู้นนะครับ ปึ๊บมาถึงนี้แล้ว
ไหว
ปุ๊บ
ระวังละลายนะคะลูกค้า
เท่าไหร่นะครับ
39ค่ะ
มีไหมเนี่ย
ดีครับ
ดริปชิมฟรีนี่คืออะไรครับ
ดริปฟรีเราผมมาโฆษณาเม็ดกาแฟครับผมเป็นของคนรักกาแฟเหมือนกันกาแฟจากไร่ เรือตะโกครับ
ไร่อะไรฮะ
เรือตะโกครับผม
มันเป็นกาแฟจากที่ไหน
จากตากครับผมเราจะมีกลิ่นเฉพาะครับผมกลิ่นเฉพาะของเขาอย่างเช่นตัวมะพร้าวครับกลิ่นของเขาข้างในมันไม่เหมือนกาแฟทั่วไปอะครับ
มีความรู้สึกเหมือนมีการหมักอะไรสักอย่างไหมอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม รออะไรอยู่เนี่ย
รอกาแฟคั่วชื่ออะไรนะ
มะเม่า
มาเม่า
มัลเบอรี่แหละเออฟังให้มันดูดีหน่อยได้กลิ่นหอมมาถึงนี่เลยป่ะ
เออ กินข้าวมาร์ทเลยเนี่ยอยากได้นะไอ้เครื่องเนี้ย70,000
<laughs>
ตอนนี้น่าจะราคาลดลงแล้วครับ
คือไว้ให้ร้านเขาทำเถอะ
มันมีเครื่อง
<laughs> เครื่องเล็กกว่านี้ก็ได้เป็นแก๊สก็ได้ครับพอเราคั่วเก่งๆแล้วอ่ะไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องดีครับ
เออ
มันจะมีกลิ่นกระชายออกมา นี่นะฮะ
ซุดเข้าไปเลย
ซุดอย่างนี้เลย มันจะไปทั้งโพรงข้างในของเราทั้งหมด
ครับ ครับครับ
เราจะได้รสชาติคือลิ้นของเราสี่ จุดมันรับรสชาติไม่เหมือนกันก็รู้อยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ
เปรี้ยวๆนะเนี่ย
ใช่ใช่ผมต้องการให้มันออกมาเปรี้ยวครับผมต้องการให้ออกมาเปรี้ยวแล้วมันจะมีหวานติดปลายลิ้นครับ
<laughs> ไอ้นี่แปลว่าอะไร <laughs> ที่ได้คือความเปรี้ยวมาก่อนอะไรนะที่น้องบอก
หวานติด
หวานปิด
ครับแล้วก็
หวานมันจะแบบประมาณแบบกลั้วเข้าไปก่อนแล้วมัน
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืมครับ
สถานีต่อไปสถานีผัก and คนรักกาแฟ Next Station สถานีผัก and คนรักกาแฟ ท่านผู้โดยสารที่รักอาหารสุขภาพและกาแฟโปรดลงที่สถานีนี้ แต่อุ๊ย มาถึงสถานีผักแต่แปลงผักหายไม่เป็นไร เพราะฉันโดนตกด้วยซอฟต์ครีมนมฮอกไกโดเนียนนุ่ม กับกาแฟดริปรสละมุนกลิ่นหอม ที่คอกาแฟอราบิก้าไม่น่าพลาด ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย